สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้พบกับคุณครูชนนะคะ ค่ะ คุณครูชนนะคะ วันนี้มีสาระการเรียนรู้มาฝากเด็กๆนะคะ วันนี้จะมาเรียนรู้เรื่อง ประโยชน์ของการสื่อสารนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปรู้จัก ประโยชน์ของการสื่อสารค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ในการสื่อสารอะไรบ้างนะคะเด็กๆหนึ่งโทรศัพท์นั่นเองสอง คอมพิวเตอร์สาม อินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆรู้จักอุปกรณ์ต่างๆในการสื่อสารแล้ว ต่อไป มารู้จักประโยชน์ของการสื่อสารนะคะเด็กๆ ค่ะ ประโยชน์ของการสื่อสารนะคะทำให้เราได้รับข้อมูลข่าวสารเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารอย่างสะดวกรวดเร็วนะคะ ต่อการติดต่อสื่อสารนั่นเองค่ะ สามารถติดต่อสื่อสารในระยะไกลๆได้นะคะเด็กๆ สามารถรับรู้ข่าวสารได้รวดเร็วนั่นเองค่ะ พร้อมทั้งให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินจากสื่อต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อมาสามารถศึกษาหาความรู้นะคะ จากเครื่องมือสื่อสารต่างๆนะคะ เช่น อินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ประโยชน์ของการสื่อสาร มีอะไรบ้างนะคะเด็กๆหนึ่งสะดวกรวดเร็วใช่ไหมคะสองทำให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินในการศึกษาหาความรู้นะคะสามนะคะ สามารถศึกษาหาความรู้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้นะคะเด็กๆ ค่ะ คุณครูชนนะคะก็ขอยกตัวอย่างไว้ให้เด็กๆได้ ศึกษาคุณครูชนนะคะก็ฝากเด็กๆนะคะ ทบทวนคลิปวิดีโอด้วยนะคะ ในแต่ละคลิปเลยค่ะ วันนี้คุณครูชนนะคะก็ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ แต่อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จะได้มาเจอเพื่อนๆและคุณครูนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูชนขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ